โอ้ย แม่บ้านสวยขนาดนี้
ค่าตัวแพงนะจ๊ะ
ดูสิกวาดบ้านเป็นนะคะ
นี่ฉันเอาสติกเกอร์ติดตูดไว้ด้วยเนี่ย
อันนี้กวาดเป็นใช่ป่ะ
เป็นค่ะนี่ค่ะ เสื้อผ้าพี่แอลค่ะ
เออแอลเอาแอลเอาขยะมาทิ้งที่ห้องคิมเบอร์ลี่อ่ะ
ขยะ
ไปยืนตรงนู้นกันไปยืนดิใส่ชุดเหมือนกันเลย แล้ว
อ่ะหนึ่งสองไม่ต้องแปลกอ่ะ โยนออกมาเรียกว่าหนึ่งสอง ไม่แปลกอ่ะ
อ่าคุณแอนทองประสมสวัสดีค่ะ เป็นไรตายคะ เป็นไรตายคะ
สวยจังเลยค่ะเพชรสวยจังเลยค่ะ
เป็นไรตายคะ อ๋อ
ยังไม่ตายค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แม่ตั๊กแตน
ไม่ใช่
ตั๊กแตน
ไม่ใช่มีอีก
ตั๊กแตน
ถูกแล้วไม่ใช่ไม่ใช่มันเขาเป็น
จิ้งหรีด
จิถูกต้อง มันคือมาอ้าวอ้าวไม่มีหน้าอ้าวไม่เล่นเล่นไม่ได้ อ้าวมามาที่คนนี้
เอามา
มันคือโอ้โหยากว่ะมันคือสัตว์ที่เป็นแมลงที่สามารถที่จะ
ผึ้ง
กินได้
แมงวัน
เปิดไปแล้วนะครับโดยท่านผู้นำนะครับ
อร่อย
จริงปะเนี่ย
เออชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านวานิลา ร้านวานิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ขึ้นท้ายมารีซอส นี่นะครับเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ เป็นรีวิวเวอร์นะครับ เอาซะไม่น่ากินเลยนะครับ อือหือ
ไงครับ
ขยาวดิ ใช่ มันใช่
โอ้น่ารักอยู่
ถ้าออกมาเป็นตัวเดิมนะ อะไรอ่ะ ข้ามอะไรอ่ะ
มีนก
สวยแหละ ต้องสวยแหละ
ว้ายผู้ชายผู้ชายเอาหายไปแล้ว
เอ๊ะ ไม่ใช่อีกดิ
ปึ๊บปะคานปึ๊บ
มาดู
ก็ก่อข้างก่อนไม่ใช่เหรอก่อคาน
<laughs> Not gonna go.
เหรอ
มามาเอ้ย
มาสิ มาแล้ว
ลำลำลำ
โอ้
อะไรอ่ะ บ้านอะไรอ่ะ
ฮับพับ มากล้องมันแบบมันใกล้หน้ามากเลยอะ
มาสิมา
เลยเป็นคลอมันจะขับให้ พี่ปินดอ
จริงด้วยไม่ใช่ เฮอร์คิวลิส โอ้โห
อะไรอะ ใช่
อันนี้เฮอร์คิวลิสเหรอ เขาได้ตัวนี้อ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
มู่หลาน
Peaky Blinders.
ไม่ไม่เมื่อเมื่อกี้สำเนียงไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
ขอสำเนียงขอสำเนียง Peaky Blinders.
ไม่เมื่อกี้มากกว่านี้ค่ะ
It's the Irish.
Peaky fucking Blinders.
It's the Irish accent. Irish.
เฮ้ยเดี๋ยวหน้าหาย
เอ๊ะสวยจังวะ
สวยไปอ่ะ
สวยไปปะ
เออ นั่นดิ
สวยสวย
แรดนะมึง
วันนี้เต็มเต็มเลย พี่
ไม่ต้องยั้งนะครับ
เก็บมาได้อีกนะครับไม่
อืมได้แล้ว
โอ้
แค่นั้น
คูณคูณโอ้ยโอ้ยโอ้ย หาพี่พิมพ์ เรียบร้อยใช่
สแตมป์บัตรส่วนลดได้ไหมคะ
เอ่อ ที่ตดเหม็นๆน่ะ ใช่ป่ะ
คิมเบอร์รี่
อันนี้อะไร
ป๊อกกี้
เออ Smart yeah โอ้โห นี่นะคะ เราจะมาล้างฟิล์มแล้วมาดูกันนะคะว่า รูปภาพจากพัทยาจะเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โอ
Happy Anniversary นะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับ River Floating Cafe ของพี่โอนะคะ
ครับผมครบรอบ หก ปีแล้วนะครับ ก็เอ้ยเท่าเราเลยดิ
เดี๋ยวไป
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับผมยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอให้ลูกค้าเยอะๆนะครับ ผมขอให้ ประสบความสำเร็จนะครับผมก็ขอให้ลูกค้าเข้ามาเพิ่มเยอะๆเลยนะ แล้วก็ขอ ไปหาหน่อยนะ
เดินทั่วไง
Where are you going?
เห็นคิมมี่กิน
Peaky Blinders
ขอสำเนียงขอสำเนียงไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
Peaky Blinders.
มันเมื่อกี้มากกว่านี้ค่ะ
It's the Irish.
Peaky fucking Blinders.
It's the Irish. I